ครับผม เบิ่ง เหลืองแฮงตัวนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มน้อยสารคาม มาครับ มื้อนี้เฮาสิมาเทบั้งลานปลาไหลครับผม ติดสองบั้ง ใส่ 12 บั้งนะครับพี่น้อง อันนี้หนุ่มน้อยสารคามก็สิกบ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเอาให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน ครับผม ใส่กบพร้อมเมื่อคืน กบสิได้ตัวเดียวแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง กบน้อย แล้วก็ปูครับ ปูมันเข้าแงบกับเข้าบั้งลานพร้อมครับผม กับบรรยากาศอยู่ครับ อยู่ธรรมชาติ พี่น้องเบิ่ง มีนี่ไหม เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีครับ เห็นบ่ มีตัวดำๆพร้อมนี่ครับผม เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆเฮาเลยดีครับผม ตัวดำๆเขาเจ้าก็เอามากินหญ้าหลายครับ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เอา เทให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับพี่น้อง ครับผม ครับผม เทใส่นี่เลยครับ โอ้โอ้ พี่น้อง สองตัว นี่ครับผม สองตัวใหญ่ๆเลย โอ้ นี่ครับ พอได้เฮ็ดแนวกินไปกินอยู่โรงงานอยู่แล้วครับ ครับ สองตัวใหญ่ๆเลย โอ้ แดดเริ่มมาแล้ว ใส่กระพูเลย บั้งที่สอง บั้งนี่ก็หนักคือกันพี่น้อง บั้งนี่ก็หนักคือกัน โอ้ โอ้ เฮ้ย พี่น้อง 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 โอ้ บักใหญ่เลยตัวนี้ เบิ่ง อ๊าด ปลาไหลใหญ่ โอ้ ใส่ใหญ่พี่น้อง เหลืองๆเลย โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับผม อ้าว อุ่น เบิ่ง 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 มันๆครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ปลาไหลสามตัวนะครับ มันๆ หนุ่มโรงงานหาอยู่หากิน ผมเอาพี่น้องให้เบิ่งเลยสามตัว อืด ปูพร้อมครับ สามตัว พอได้เฮ็ดแนวกินไปกินอยู่โรงงานนะครับ เขากะดึก วันจันทร์เขากะดึก เอาครับ โอ้ ตัวนี้อ่ะ โอ้ พี่น้อง เหลืองแฮงครับผม เบิ่ง เหลืองแฮงตัวนี้ <laughs> เอ้า มื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็มาหาอยู่หากิน ก็สิขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปพ้อกันกับหนุ่มน้อยสารคามเด้อ ว่าหนุ่มน้อยสารคามสิเฮ็ดเมนูหยัง มีหนูกับปลาไหล แล้วก็กบ แล้วก็ปู <laughs> กบได้ตัวเดียว บ่ค่อยหมานปานใด ปลาไหลก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พอได้กิน พ้อกันคลิปใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ลืมไปพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ผักกะแยงพร้อมนี่ครับผม หอมๆเลย แล้วก็ผักใส่ เอาไว้ใส่แกงใส่อ่อม ใส่ได้เหมือนนะครับ ครับผม มาหาอยู่หากินก็ได้แนวกินอยู่แล้วครับ ได้ผักกะแยงพร้อม หอมๆ ครับ ผักใส่ ครับผม เอา ไปก่อน เอามาอ้างซื่อๆ <laughs> ลืมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะ หมานๆ มื้อนี้